ได้ได้เดี๋ยวช่วยเอา Kacha เข้าเลย
ครับ อะไรกัน
มีใครโดนเหยียบอะไรหรือเปล่า
ดีต่อ
ตาปูเนาะ
ดีทำไมวะ ไม่เปิดดีเลย
น้อง Kacha
ด้านทางนี้หน่อยครับ
เดี๋ยวต้องคุยยังไงดี
พูดคุยผลงานตอนนี้ให้น้องเขาโปรโมทผลงานก่อนแล้วเดี๋ยวให้ถามแฟนเที่ยงพาเข้าไป
วันก่อน ที่ฝนตกพายุลงอ่ะ เอฟพอ Kacha แต่คือไม่ต้องทำอะไร Kacha
เรื่อง
ส่งไม้ให้ Kacha Kacha ตักกรีดแล้วอ่ะ
3 2
ไม่ทันเลย
ฉันรู้แล้วปอยเมื่อวานฉันกับใครนะโดนทำโทษใช่ป่ะ
เออ
เหมือนกรรมตามสนองเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เมื่อวานบูกับเราร่วมมือกันเปลี่ยนคีย์บอร์ดอีปอยไง แล้วก็โดนคือคีย์บอร์ดนี่มันเจ๊ง
จริงไงว่าก็ยังใช้งานได้อยู่
จะหลุดนะจะหลุด
ไม่ค่อยไป
ไม่ค่อยไป
จริงดิ
เออแล้วฉันกับบูร่วมมือกันแล้วเรา
โอเค ได้ได้นะวะให้ไปแล้ว
ต้องโดนแน่เลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ 3 2